สวัสดีพี่น้อง มาเด้อมื้อนี้ยายแม่สิพาไปหาเก็บผักหน้าหนาวอีกผักเบิดกินแล้วอยู่เรือนพี่น้องจ้า พู้นย่างพู้นพู้นล่ะนำอันคลองนำอันนี้ไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่ นี่ เป็นห้วยเป็นคลองสิล่ะเพิ่นแห้งน้ำแล้วเนาะ พู้นขึ้นไปเทิงพู้นก็แม่นหมู่บ้านพี่น้องพู้น แล้วข้อยสิพาย่างพู้นล่ะพู้นหม้องรถแล่นเลยพู้นล่ะพี่น้อง มีผักออกบ่เพราะว่าน้ำนำคลองนำหมู่นี้เพิ่นแห้งเบิดแล้วเนาะนี่ ผักมันก็สิออกนำขอกนำคลองไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ้ะ พู้นล่ะ ย่างไปเทิงพู้นล่ะจ้ะ น้ำเพิ่นก็แห้งนี่น่ะ พู้นล่ะย่างก็พู้นล่ะพี่น้องพี่น้อง หนาวหนาว รถจอดไว้เทิงพู้นทางข้างทางนี้ก็เป็นหมู่บ้านคือกันพี่น้องจ้า รถก็จอดไว้เทิงพู้น บัดนี้ก็เลยย่างลงมาทางนี้พี่น้องนี่ พู้นล่ะลุยเบิ่งคลองทางใต้สะพานลงไปพู้นล่ะพี่น้องมันสิเป็นป่าผักเนาะมีซุแนวผักล่ะมันสิทันได้เกิดไปจ้ะ เด้อย่างไปเบิ่งนำยายแม่พี่น้อง <laughs> หนาวหนาวกลับมาคือเก่าพี่น้องบ่มีผักป่ากินแล้วจ้ะ หาผักนำกันจ้ะพี่น้อง นี่ออกอยู่เด้พี่น้อง นี่ ออกอยู่นี่มันเป็น ใต้สะพานนี่ น้ำกำลังสิแห้งเนาะนี่ดิ บุ อืมออกอยู่นี่ มันหนาวคักพี่น้องเขาจนได้ใส่ถุงอันนี้ แต่ก็เก็บบ่ถนัดเก็บได้เท่าเก่าเท่านั้นแหละ อืมพุ่นน่ะผักนะ นี่ นี่ หนาวเย็นเย็นพี่น้องแต่ผักกินได้ทั้งนั้นเลยนี่เพิ่นฮอดแต่สิเกิดนี่ อืม อืม เอาไปลวกเด้อพี่น้องไปลวก ไปแกงไปอ่อมไปซั่นล่ะพี่น้องผักซุมหมู่นี่นะ นี่ <coughs> ออกหลายโพดนี่คุณ หนาวหนาวพี่น้องเย็นมือจ้อยจ้อย อืม เพิ่นว่าบอกวิธีกินเนี่ยเอาไปเฮ็ดจั่งใดกินว่าซั่นเอาไปลวกหั้นล่ะพี่น้องไปลวกไปแกงไปอ่อม กินไปจั่งซั้นน่ะ อืม นี่ ก็ใส่ถุงมือใหญ่ใหญ่พี่น้องนี่ถุงมือผ้าพู้นน่ะ สองชั้น หนาวคักเนาะมันเย็นเนี่ยพุ่น นี่ อืมใส่ถุงยางนั่นล่ะ ใส่เต็มถุงยางก็พอละ อืมมันเกิดนำมัน นี่นำโนนนำหยังจั่งซี้นี่ นี่ อืม ใต้สะพานนี่พี่น้องจ้านี่ อืม พูดขึ้นไปโน่นๆหุ่นหลายโพด งามคักหลายจนว่าจักคำสิเก็บพี่น้องจ้า สวยงามตามธรรมชาติ อืม อืมคักงามแน่ เอาบาดที่นี่ เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนพี่น้องจ้าโอ้เย็นคักเย็นแน่ อืม ลวกไปรีเอาใบเก๊กอันนั่นออกเอา เนี่ยกำลังพอดีกินอันคลิปก่อนที่ว่าเขาเก็บไปกินนะพี่น้องมันงาม มันสูงมันมันงามอันนี้มันน้ำหัวตะบกเนาะ นี่หัวตะขึ้นนี่ นี่แม่นเบิดนี่ ได้ขึ้นไปเก็บโน้นๆหนได้บนสูงบนขึ้นโน้นโน้น นี่ผักกินทั้งนั้นเลยพี่น้องจ๋านี่ หลายหลายแต่มันบ่คันใหญ่ๆปานใดเนาะ น้ำโน่นนี่ ก็บ่ได้เอาขากล้องมาพี่น้อง <coughs> ก็จับเอาถุงมือให้บังกล้องแล้วบัดนี้ นี่อันนี้ก็กินได้นะพี่น้อง นี่ นี่ ผักกาดน้ำเพิ่นยังน้อยอยู่นี่ นี่เขาสิกี้หมดแตะผักซุมนี่พี่น้อง นี่ กี้มาผักซุมนี่ กินได้ แซ่บไปแซ่บมันคือว่านะนี่กินได้นี่ นี่กาดน้ำ เพิ่นยังเป็นเบี้ยอยู่ ตอบคอมเมนต์เพิ่นก่อนพี่น้องจ้า เพิ่นถามอันเพิ่นว่า ยายแม่อยู่เมืองไทยอยู่ อยู่ไสว่าซั่น ข้อยเป็นคนอุดรแต่ว่าข้อยย้ายไปอยู่อั่น จังหวัด บึงกาฬพี่น้องข้อยไปปลูกบ้านอยู่พุ่นไปซื้อไร่ซื้อ สวนอยู่พุ่นเด้อพี่น้องจ๋าเพิ่น ถามเนาะผู้ลางคนเพิ่นก็อยากรู้นะ อืม ผู้ลางคนเพิ่นก็อยากรู้จักเนาะ ว่านอยายเมอยู่สิใดบ้านเจ้าอยู่เมืองไทยว่าซั้น ข้อยเป็นคนอุดรพี่น้อง แต่ข้อยย้ายไปอยู่จังหวัดบึงกาฬ อือ ย้ายไปอยู่จังหวัดบึงกาฬข้อยไปปลูกบ้านอยู่พู้นพี่น้องไปซื้อไร่ซื้อสวนอยู่พู้น อืม เพิ่นถามเนาะ เพิ่น เพิ่นคนเพิ่นก็ยังบ่รู้ เพราะแต่เขาเคยเว้าหลายเที่ยแล้วล่ะ เดินนี่แม่นเบิดนี่พี่น้องเดินนี่ มีแต่เดินผักกินเดะนี่จ้ะ อืม มันเย็นมันหนาวพี่น้องน้ำแข็งลง แต่ว่าเขาก็ต้องมาหาเก็บเพราะว่าเขามักเก็บ <laughs> น่ะแม่นเบิดแล้วพู้น อืม นี่ อืม เก็บผักใต้สะพาน <laughs> ดังเฮิมๆอยู่รถ หนาวก็บ่อยู่บ่เซาเดะข้อย อันนี้ก็กินได้แล้วนี่พี่น้องนี่ นี่ เฮ็ดสะดอกสลัดนี่นะ นี่ นี่ เฮ็ดสะดอกสลัดกินนี่ กินได้ กินสดสด อืม ข้อยเก็บเอาเบิดแล้วข้อยผักได้กินได้เขาบ่ได้เรียกเด้พี่น้อง นี่กินได้จ้ะนี่ นี่ นี่ กินได้ นี่กำลังพอดีแล้วอ่อนๆนี่พี่น้องนี่ผักนี่ อ่อนๆอยู่ เที่ยกะถ่ายบ่ถูกอันมืออยู่หนึ่งกล้องอยู่หนึ่งกะ <laughs> อย่าว่ากันเด้อพี่น้องมันหนาวแรงอีหลีเดะ อืม บ่เห็นฮอดว่ามีดอัน ตัดอันผักอยู่หม้องใดวะติกล้องอยู่หม้องใดวะติ <laughs> อืม อืม ไปนั่งลิเอา อืม อืม หลายโพดหลายอีหลีอีหลอพู้นล่ะพี่น้องพู้นน่ะ อืม มันเซาหนาวแล้วมันจั่งสิใหญ่นี่ พู้นน่ะ เพิ่นยังบ่ทันได้เซาหนาวเนาะ ผักบ่อึดกินดอกพี่น้องโซนข้อยอยู่นี่เบิดเขาก็ลงมาหาเก็บเอา อือ อือ กินบ่ได้ อืม อืม นี่เห็นบ่ต้นเพิ่นจั่งซี้นี่ โน้นลงมาทางใต้พู้น แม่นเบิดแล้วพู้นน่ะ มีแต่ผักกินได้ทั้งนั้นเลย ถ่ายซุเบิ่ง อืม เย็นมือ เย็นมือ นี่ ยายเมสิไปเฮ็ดหยังกินแหน่หมดผักนี่ อืม นี่ นี่เด้ดอกมันกำลังออกแล้วนี่ดอกเพิ่นนี่พี่น้องดอกเพิ่นนี่ อืม อืมอ่อนอยู่ หิมะยังบ่นี่อยู่ บนหิมะดอกอิงเคิดอิหยังก็อัน มันย่อยลงนะ บ้านเราก็เอิ้นอัน อิหยังก็ บักเห็บอิหยังนี่นะบ้านเราเอิ้นเนาะบักเห็บบ่ <laughs> ก็ก็เว้าบ่ถูกพี่น้องจ๋า อืม อืมก็จะไปเด็ดเอาอยู่บ้านดอกพี่น้อง อืม อืมมันหนาว เก็บเครื่องจมดิเดี๋ยวนี้ อืม ได้หลายเติบพู้นเนาะ อืม พู้นน่ะ ก็จะไปเก็บเอาอยู่บ้าน อืม ไปหักออกออกอยู่บ้านเอาลิเอาอยู่บ้านเอา อืมอืม อืม พู้นน่ะได้ตั้งหลายแล้วพู้น อืม อืม งาม โอ๊ย นี่อันนี้ ขึ้นนี่ มือถอดแล้วเก็บบ่ถนัด หากินผักป่าจั่งซี้แหล้วเนาะพี่น้องจ๋าอืม ผักป่าปลอดสารพิษ อืม ใส่ถุงมือใหญ่ๆล่ะบ่ถนัดแหมพี่น้องจ้า จักเป็นในเคียงแรงแงงแรงแงงอยู่ หลายโพดปล่อยอันเดี๋ยวเพิ่นใหญ่จักหน่อยมาเก็บอีกบัดนี้ นี่อันนี้กำลังขึ้นอยู่นี่ผักกินแซ่บๆนี่เขาเคยเก็บอยู่นะ อืมอันนี้คืองามแท้เนี่ย เก็บไปถิ่มไว้จั่งซี้ยามเราสิกินเราก็ลิลิลิออก พี่น้อง ลิใบแก่เพิ่นออกนะ อืม มันเป็นผักแกงผักอ่อมผักลวกไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อืม ไปทางสูงแม่นหมด ใต้สะพาน อืม อืมต้นมันอยู่จั่งซี้ ไปลิใบแก่เพิ่นออกเอา อืม อืม ผักกันอันนั้นนี่ผักอัน ไอ้หยังก็ผักไอ้ หยังก็ เนี่ยผักอัน โอ้ย คิดบ่ออกลืมข้าวอิหยังก็ ผักลิ้นปี่น่ะพี่น้องนี่นะ <laughs> ยายแม่ก็คิดบ่ออก เนี่ยเป็นผักลิ้นปี่นี่ อืม เนี่ยผักลิ้นปี่นี่เพิ่นอ่อนๆอยู่นี่พี่น้องนี่นี่ นี่ เป็นผักลิ้นปี่นี่ เนี่ย อันนี้เป็นผักลืมผัวโฟเกอร์วินเหรอนี่ผักลืมผัวนี่พี่น้องนี่ เนี่ยมันเหี่ยวมันหนาวนี่กินได้คือกันจ้ะเป็นผักกินสด อึดดอกผักกินพี่น้อง ผักลิ้นปี่ ต้นน้อยเพิ่น สิมักออกลงห้องห้วยจั่งซี้แหละพี่น้องนี่เพราะน้ำกำลังสิแห้งแล้วเนาะ น้ำแห้งแล้วมันก็ออกแล้วมันออกน้ำหองห้วยจั่งซี้แหละนี่ อืม ถุงมือก็บ่ได้ใส่เลยบาดนี้ อืมสลัดนี่แห้งแซ่บนี่ มันบ่อยากงามปานใดนี่ นี่ กินได้เบิดนี่พี่น้อง นะงามงามพุ่น อืม เป็นเบี้ยอยู่นี่ ตัดเอา นี่ อืม เอาตื้มกันจักหน่อยกัน อิหยังก็อัน คาเอ่อคาดามินน่ะชื่อเพิ่นน่ะผักอันนี้พี่น้องนี่นะภาษาเยอรมันน่ะ นี่ นี่เพิ่นยังน้อยอยู่นี่นี่เด้ดอกเพิ่นน่ะ นี่ ดอกเพิ่นขึ้นน่ะพี่น้องนี่ เก็บกินโลดพี่น้องมันบ่ได้เวียเด้อจ้ะเพราะว่าผักที่ยายเมเก็บทุกผักน่ะมีแต่ผักกินได้ทั้งนั้นเลยพี่น้อง อืม ว่าผักข่อยเก็บกินนี่มีแต่ผักกินได้เขา ศึกษาแล้วก่อนเก็บก่อนกินเขาเก็บกินทุกปีพี่น้องจ้ะเพราะเขามักกินผักป่านะ นี่ มันกินได้เบิดนี่พี่น้องนี่ นี่ กินสดๆเฮ็ดสะดอกสลัดกินจั่งซี้นะพี่น้องกินได้ บ่มีเบื่อที่ผักยายแม่เก็บน่ะกินได้เบิด ได้หลายแล้วเด้นี่ ถุงยางใหญ่พุ่น ไปนั่งลิอยู่เรือนพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่เพิ่นกำลังขึ้นนี่ นี่ เพิ่นกำลังขึ้นนิดหน่อยนี่ กินได้มีแต่ผักกินได้ทั้งนั้นเลยพี่น้อง เบิดเขาก็เที่ยวมาเก็บทางนี้ก็มีบ่อึดพี่น้องจ๋า น้ำขอกน้ำคลองนี่ นี่พุ่นน่ะ มันทำบ่งามปานใดเพิ่นหนาวเนาะพุ่นน่ะเพิ่น มาแตะขึ้น แล้วอาหันหิมะมาย่อยใส่ว่า นี่ใส่ตกใส่เพิ่น นี่ กินได้เบิดแล้วพี่น้องนี่มีแต่ผักกินได้เบิดทั้งนั้นเลย อืม นะแม่นเบิดนี่ อืม ทั้งห้องสิละพี่น้องพุ่นน่ะ นะ เขาเก็บอยู่ใต้สะพานนี่พุ่นน่ะรถแล่นอยู่ อืม ใต้สะพานข้างนั้นพุ่นก็เป็นบ้านคนทางใต้นี่ก็มีแต่ป่าผักกินทั้งนั้นเลยพี่น้องนี่ นี่ นี่หาเก็บมันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง น่ะ เพราะเพิ่นหนาวอยู่เนาะเพิ่นน่ะบ่ทันได้ขึ้นคักเนาะพุ่นน่ะผักกอกผักกาดก็มีพี่น้องจ๋านี่ นี่ มีเบิดนี่กินได้เบิดทั้งนั้นเลยมีแต่ผักกินได้ อืม ยังซุเบิ่งเขาก็สิพอแล้วล่ะพี่น้องพุ่นน่ะ นี่เห็นบ่นี่ นี่ก็กินได้นี่นี่ คาดามินนั่นล่ะนี่ผักนี่พี่น้องนี่ อืมนี่อ่อนๆอยู่นี่ กินแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย อืม แม่แม่ก็สิพอแล้วล่ะพี่น้องได้หลายแล้ว อืม มันเย็นมือ